บ้านโบราณครับผมอ่าสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้าน บ้านเก่าบ้านโบราณเนี่ยโอ้ยยินดีนำเสนอนะครับ โอ้ถือว่าบ้านหลังใหญ่มากๆนะครับ เออถ้าอยู่กันห้าคนผมถือว่าค่อนข้างที่จะ หลงเหลงเลยบ้านหลังนี้ ทั้งหมดนะครับห้องนอนสี่ห้อง แล้วก็ห้องน้ำด้านบนหนึ่งห้องแล้วก็ด้านล่างหนึ่งห้องนะครับแล้วที่เห็นเนี่ยเป็นไม้สักทั้งหมดนะครับผมโอ้โหยอมรับว่าหลังใหญ่มากแล้วบ้านเนี่ยสร้างเกือบเต็มเนื้อที่เลยมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวอยู่ในหมู่บ้านเลยนี่ โอ้สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเก่าบ้านโบราณเนี่ยลองติดตามคลิปนี้ดูครับผมสวยๆอีกหลังยินดีนำเสนอครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม วันนี้พามาเที่ยวที่อำเภอแม่วางครับตำบลทุ่งปี้อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับผมโอ้ยอมรับว่าบ้านหลังใหญ่มากครับแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นวิวภูเขานะ ส่วนบ้านนี่เลยอยู่ด้านหน้านี่เลยถนนความกว้างสามเมตรหกสิบนะครับความกว้างถนนเนี่ยนะสามเมตรหกสิบ เอ่อส่วนกำแพงเนี่ยมีกำแพงรั้วรอบขอบชิด ทั้งสี่ด้านเลยรูปแปลงที่ดินเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยแล้วก็ด้านนี้นะครับมีประตูทางเข้าอีกเอ่อหนึ่งทางแล้วก็ด้านข้าง ส่วนตรงเนี้ยเอ่อหญ้ามันขึ้นรกนะ แล้วก็เพื่อนบ้านอยู่ฝั่งนี้นะฮะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งชุมชนเลย นี่ครับลักษณะบ้าน โอ้ยอมรับว่าสวยนะสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยแล้วบ้านเนี่ยเป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะครับแล้วดูกำแพงเดี๋ยวครับโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ตรงเนี้ยวิ่งเข้าไปเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านนะครับยอมรับว่าอยู่ในแหล่งชุมชนเลยแล้วก็เดินทางไปตัวอำเภอแม่วางเนี่ยไฟฟ้าปะปาไปรษณีย์ธนาคารโลตัสเนี่ยนะเออผมลองจับเวลาดูแล้วมันใช้ระยะเวลาเพียงแค่แปดนาทีเอง เออซึ่งเดินทางสะดวกมากๆเลย แล้วก็เนี่ยนะมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวเนี่ยดูถนนเด อย่างกว้างเลยนะเห็นไหมแล้วก็กำแพงเนี่ย รอบทั้งสี่มุมเลย แล้วก็ภายในแปลงอ่ะผม อ่ะลองนับดูแล้วนะลำไยทั้งหมดเนี่ยสิบต้นนะ เนี่ยดูเดี๋ยวโอ้ยดูประตูอ่าโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของประตูก่อน ประตูสี่เมตรเจ็ดสิบครับผมเนี่ยนะผมลองวัดดูนะฮะประตูเนี่ยมาเนี่ยสี่เมตรเจ็ดสิบ โอ้ยอมรับบ้านสวยอ่ะนี่ตรงนี้ก็เป็นเอ่อศาลเจ้าที่เนี่ยนะครับบ้านเนี่ยสร้างเกือบจะเต็มเนื้อที่เลยนะฮะเนื้อที่ทั้งหมดของอ่าที่ดินนะครับสองร้อยสี่สิบสี่ตารางวา อ่าบ้านประกอบไปด้วยสี่ห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำด้านล่างหนึ่งห้องด้านบนหนึ่งห้องนะครับ อันนี้ให้ชมในส่วนของความสวยงามของบ้านเก่าบ้านโบราณอายุบ้านเจ็ดสิบปีนะครับเนี่ยนะ เจ็ดสิบปีคือบ้านเนี่ย เนื่องจากว่าไม้เนี่ยเป็นไม้สักทั้งหมดเลย เป็นไม้เนื้อแข็งเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องผุเลยนะผมลองเดินสำรวจดูแล้วก็พื้นปูนเจ้าของเนี่ยเทปูนรอบบ้านเลยนะ นี่ให้ชมไม้ เนี่ยดูเดี๋ยวโอ้โหสวยงามเลยตรงนี้มันมีหญ้าเลยนะมันจะรกนิดนึงนะ เนี่ยเขายังไม่ได้ตัดนะครับนี่อันนี้ให้ดู ในส่วนของพื้นปูนเนี่ยนะดูดิโอ้โห มันจะใหญ่ไปไหนครับเนี่ยดูดิ โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการ คือควรค่าแก่การอนุรักษ์เลยแหละผมดูแล้วเนี่ยโอ้โหถือว่าคลาสสิกมากๆเลยแล้วก็เนื้อที่ที่เหลือเนี่ยตรงนี้ก็ยังมีเนื้อที่เอาไว้ปลูกพืชปลูกผักเนี่ยนะฮะด้านนี้นะหรืออาจจะทำเป็นที่จอดรถก็ได้เพราะว่าทางด้านนี้มีทางเข้าอีกหนึ่งทางแล้วเมื่อกี้นี้ผมเข้าในส่วนของด้านข้างเนาะแล้วบ้านเนี่ยหันไปทางทิศใต้นะฮะฝั่งนี้เลยนะอ่าหันไปทางทิศใต้แล้วในส่วนของเสาทั้งหมดเนี่ยสามสิบเจ็ดต้นอันนี้ให้ชมในส่วนของเสาก่อนนะฮะ เนี่ยดู นี่ เสาเนี่ยผมถามจากเพื่อนบ้านเนี่ยคุณลุงบอกว่าเป็นไม้แงะนะครับ เนี่ยเสาเนี่ยนะ อ่าเป็นไม้แงะเนี่ยที่ทาด้วยสีโอ๊กเนี่ยนะฮะ สีจะออกดำๆแต่จริงๆแล้วมันคือสีน้ำตาลไหมนะครับ เนี่ยดูเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ผมอยู่ใต้ถุนนะ ความสูงอยู่ที่สองเมตรหกสิบนะครับจากพื้นเนี่ยขึ้นด้านบนเนี่ยสองเมตรหกสิบนะถือว่าสูงและโปร่งมากๆเลยเนี่ยนะครับอันนี้ผมพาชมในส่วนของด้านล่างก่อนนะ เนี่ยบ้านเก่าบ้านโบราณก็จะประมาณนี้อย่างบางท่านไม่เคยเห็นเนาะ เออเนี่ยนะฮะอ่าก็มาชมด้วยกันครับอ่าวันนี้ผมพามาเที่ยวที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เนี่ยนะครับดูเดี๋ยวโอ้โห เสาทั้งหมดสามสิบเจ็ดต้นนะครับแล้วผมสังเกตดูจากด้านล่างเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปด้านบนเนี่ยเสาไม่ได้เป็นเสาต่อนะครับ เสาทะลุไปถึงด้านบนไปถึงหลังคาเลยนะ ความสูงของเสาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ หกเมตรห้าสิบนะเสาเนี่ยนะครับถือว่าสูงมากๆเลย นู่นน่ะเสาไม่ได้ต่อด้วยนะเห็นไหม อันนี้ผมให้ชมในส่วนของพื้น พื้นไม่มีผุนะครับ เห็นไหมดูสิโอ้โหมันจะใหญ่ไปไหนครับใหญ่มากครับดูดูดิแล้วก็เจ้าของเนี่ยได้เทพื้น เนี่ยด้านล่างเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมโอ้ยังใช้เนื้อที่ได้อีกเยอะมากๆเลยแล้วดูนะฮะเสาแต่ละต้นโอ้โหถือว่าใหญ่มากครับ ให้ชมความสวยงามของบ้านเก่าบ้านโบราณเอออย่างบางท่านเนี่ยชอบงานไม้ชอบบ้านไม้เนี่ยโหเรียนเชิญเลยนะ อย่างบางท่านก็ชอบบ้านปูนเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านเนาะ เนี่ยนะครับ เนี่ยให้ชมเสา โอ้ยสุดยอดครับ สามสิบเจ็ดต้นนะครับเสาผมลองนับดูแล้วนะ นี่ แล้วก็เรามายืนทางด้านนี้เนี่ยดูด้านข้าง สวยงามไหม สวยงามแล้วก็คลาสสิกด้วยไม่ได้สวยอย่างเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ่อเกี่ยวกับบ้านไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีแล้ว นี่ แล้วก็กำแพงด้านข้างนี่นะเห็นไหมดูกำแพง อ่าแล้วก็ลำไยแจ้งแล้วนะลำไยสิบต้นนะส่วนด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำด้านนอกนะครับบ้านหลังนี้ถูกปิดไว้นะครับอ่าเจ้าของส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เป็นหลักเลยไม่มีเวลาดูแลนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเจ้าของเนี่ยก็คือต้องการที่จะขายต้องการที่จะหาผู้ดูแลคนใหม่หรือผู้ที่สนใจในส่วนของงานไม้เนี่ยนะฮะโอ้เรียนเชิญเลย เนี่ยดูเดี๋ยวโอ้โหสุดยอดแล้วคลาสสิกมากๆเลยมันหลังใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย อ่าในส่วนของห้องน้ำอ่าด้านล่างนี่นะครับ อ่าห้องน้ำ หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดเก้า เมตรเนี่ยนะฮะ นี่ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นในส่วนของชักโครกเนี่ยนะครับเจ้าของปิดไว้นะครับไม่มีเวลาเข้ามานะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะจ้าง อ่าเพื่อนบ้านอ่าช่วยดูแลก็จ่ายเป็นรายเดือน เนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะมีกำแพงชัดเจนเห็นไหมครับ นี่กำแพง อันนี้ด้านหลังบ้านนะแล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อต้นลำไยเนี่ยนะลำไยแจ้งแล้วนะสิบต้นนะลำไย นี่ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับโอ้โหสวยเลยยอมรับว่าสวยงามมากๆเลย เอ่อแล้วเอ่อถามว่าห่างจาก เอ่อเชียงใหม่กี่กิโลคำตอบอยู่ที่สามสิบแปดกิโลเท่านั้นครับผมแล้วห่างจากสนามบินเพียงแค่สามสิบหกกิโลเท่านั้นครับผม นี่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของโกศลเนี่ยนะฮะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเอ่อปะปาหมู่บ้านเนี่ยนะฮะด้านหลังผมยืนอยู่ตรงนี้ยอมรับว่าอากาศดีมากครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อในส่วนของต้นจันผาเนี่ยนะฮะ นี่เห็นไหม มีกำแพงรั้วชัดเจนโอ้ยอมรับว่าสวยแล้วคลาสสิกมากเลย แล้วก็ทางด้านนี้เนี่ยฮะผมลองไป ไปดูปรากฏว่ามีบ่อน้ำโบราณครับผม ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของโกศลนะครับนี่ โกศลมันจะมีหลายสายพันธุ์นะโกศล โกศลนี่ถ้าเอ่อ เทียบดูแล้วเนี่ย ที่ผมเคยอ่านนะโกศลเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ นี่ จะเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ เอ่อน่าสนใจเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเหมาะเลยแล้วตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำโบราณ เนี่ยนะครับ มืดหน่อยนะเห็นไหม อันนี้ผมยืนอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ย เนี่ยมีกำแพงชัดเจนนะครับ กำแพงทั้งสี่ด้านเลยเนื้อที่ย้ำอีกครั้งครับผมเนื้อที่อยู่ที่สองร้อยสี่สิบสี่ ตารางวา นี่ส่วนด้านนี้ก็เป็นบันไดขึ้นไปด้านบนเออสามารถเดินขึ้นได้ สามทางเลย อ่าด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ ในส่วนของฝั่งนู้นก็จะเป็นขึ้นไปตรงห้องครัวฝั่งนี้นะฮะมีบันไดอีกนะ ขึ้นไปห้องครัวนี่เห็นไหม เนี่ยด้านเนี้ย โอ้โหเป็นไงครับ สวยสดงดงามตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้นะใต้บันได เนี่ยครับเจ้าของก็เทปูนไว้หมดแล้วเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมดูดิโอ้โห สวยไหม ไม้ไม่ผุนะครับโอ้โหถือว่าหลังใหญ่ครับใหญ่มากๆเลยสร้างเกือบเต็มเนื้อที่เลยอ่ะโอ้โหเนี่ยดูดิฮะ โอเคเดี๋ยวผมมา ยืนตรงนี้ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมในส่วนของบนบ้านว่าบนบ้านมีอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ เนี่ยงานไม้โอ้โหสุดยอดเลยเออสำหรับเพื่อนพี่ๆที่กำลังมองหาเนี่ยหรือท่านผู้ชมเนี่ย กำลังมองหาบ้านบ้านไม้บ้านโบราณเนี่ยโหเรียนเชิญเลย แล้วด้านบนเนี่ยหลังคาเนี่ยนะฮะจะเป็นกระเบื้องดินขอนะ ด้านบนเนี่ยนะ เป็นไงครับคลาสสิกไหมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของบนบ้านกัน อ่ะเชิญครับขึ้นเรือนขึ้นเรือน ดูไม้ เนี่ยครับ แผ่นใหญ่ๆความกว้างเนี่ย ห้าสิบเซนนะครับเนี่ยจากตรงนี้นะครับ ยาวมาเนี่ยห้าสิบเซน เนี่ยไม้แผ่นใหญ่มากครับเห็นไหม นี่ให้ชมในส่วนของไม้นะครับไม้สักนะครับนี่ ทั้งหมดเลยนะครับ หลังใหญ่โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการใหญ่มากครับยอมรับว่าใหญ่มากเลยเนี่ยดูนี่ก็เป็นบันได ตรงนี้เดินขึ้นมาเนี่ยก็มาพักก่อนแล้วก็เดินขึ้น ปึ๊บเนี่ยดูลูกกรงโอ้โห สุดคลาสสิก นี่ปั๊บเนี่ยดูไม้เลยครับแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม อ่าสี่สิบห้าเซน แล้วก็ห้าสิบเซนเนี่ยนะฮะเห็นไหม ปึ๊บอ่ามองไป ด้านหน้าเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านเห็นไหมครับโอ้โห ตอนนี้เวลาเกือบจะเที่ยงแล้ว อ่าแต่อากาศยังคงเย็นอยู่ถือว่าดีมากๆเลยแล้วมันโปร่งด้วยนะเออเมื่อกี้ผมแจ้งแล้วเนาะบ้านหันไปทางนี้นะ ฝั่งนี้นะฮะตรงนี้ทิศใต้ ส่วนทิศนี้คือทิศตะวันออก ตรงนี้นะ นี่ดูดิโอ้โหสุดยอดไหม แล้วก็ ประตู ประตูสี่พับนะครับเอ้ยสองพับนี่ พับหนึ่งก็สองบานเนี่ยประตูอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ เนี่ยครับดูเดี๋ยวประตู กว้างขวาง เห็นไหมครับแล้วด้านบน ด้านบนอย่างสูงเลยอ่ะเห็นไหม ความสูงเนี่ยอยู่ที่สามเมตรแปดสิบนะผมลองวัดดูนะ นี่พับเข้าไปปึ๊บ นี่ คลิปนี้ก็อาจจะยาวสักนิดนึงนะฮะดูกันเพลินๆนี่ เนี่ยความสูงจากพื้นเนี่ยฮะขึ้นด้านบนเนี่ยสามเมตรแปดสิบ แล้วก็เสาเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมแจ้งแล้วเนาะคือเสาเนี่ยมันทะลุขึ้นมาเลยนะคือเสาไม่ได้ต่อนะฮะอยู่ที่หกเมตรหกเมตรห้าสิบถึงหกเมตรเจ็ดสิบนี่แหละเพราะว่าผมไม่ทราบว่ามันทะลุหลังคาเนี่ยมันสูงไปอีกเท่าไหร่ไงแล้วด้านบนที่เป็นฝ้าเนี่ยสังเกตดูอ่ะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับด้านบน อ่าโอเคทีนี้เรามาชมในส่วนของ ห้องนอนห้องที่หนึ่ง ซ้ายมือนี่เข้ามาเลยห้องนอนห้องที่หนึ่ง สามคูณสาม ไอ้โทษที สามจุดสาม คูณ หกจุดหนึ่ง เมตร สามจุดสาม มานี่ครับ หกจุดหนึ่ง จากตรงนู้นเลยนะครับยาวมานี่เลยมาชนด้านนี้นะครับ หกจุดหนึ่ง เมตร เนี่ยดูดิครับเนี่ยเสา เสามันทะลุขึ้นมาเลยเนี่ยเห็นไหม อ่านู่นน่ะทะลุ เลยขึ้นไปนู่นอีกอะ เสาไม่ได้ต่อนะครับแล้วก็ดู ดูกรงเหล็กเนี่ยอย่างหนาเลยอันนี้หน้าต่าง เนี่ยตรงนี้นะตรงนี้มันก็จะรกนิดนึงตรงนี้นะ เขายังไม่ได้ตัดเลยเพราะว่าฝนก่อนหน้านี้มันตกเกือบทุกวันมีกำแพงชัดเจนนะครับรั้วรอบขอบชิดชัดเจนมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวแล้วก็ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้จะเป็นประตูเนี่ยนะประตูตรงเนี้ย เนี่ยประตูเข้าออกตรงเนี้ย อ่าแล้วด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านเห็นไหมครับโอ้โห เนี่ยไม้หมดเลยนะฝานี่ก็เป็นไม้ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ไม้สักทั้งหมดเนี่ยนะครับ นี่ แล้วก็ตรงเนี้ย ประตูตรงนี้นะครับดึงมา ปึ๊บ แล้วตรงนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ ก็จะดึงมาอย่างนี้นะครับประตู เนี่ยครับ เนี่ย อ่าประตูก็จะ สองพับ พับที่หนึ่ง แล้วก็พับที่สองเนี่ยก็จะประมาณนี้นะประตูที่ผมดูนะ เนี่ยนะครับแล้วประตูเนี่ยยอมรับว่าสูงมากเลยเห็นนะ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ ห้องนอนที่สอง สี่คูณสามจุดเก้า เมตรเนี่ยห้องนอนห้องที่สอง เนี่ยแล้วตรงนี้เป็น เอ่อไม้ทั้งหมดเลยเห็นไหม คือทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ดูเสาดิครับเห็นไหม เอ่อเสานี่มันทะลุขึ้นมาเลยตามที่ผมแจ้งนะครับนู่นทะลุขึ้นไปถึงเอ่อหลังคาด้านบนอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเอ่อมันถึงเจ็ดเมตรไหมเบื้องต้นเนี่ยประมาณหกเมตรห้าสิบถึงหกเมตรเจ็ดสิบนะ เสาเนี่ยนะฮะ นี่อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับเดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงเนี่ยนะฝั่งนี้โล่งๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเราดูไม้ไม้ไม่ผุนะครับ อันนี้เก่าเนี่ยเก่าตามกาลเวลาเพราะว่าเจ้าของก็ปิดไว้นี่คือเรามาขัดหน่อยแล้วเราก็ลงแลกเกอร์หน่อยเนี่ยโหมันก็จะสวยมากๆเลย นี่แล้วก็ในส่วนของด้านบนสังเกตดูจะเป็นกระจกสีเห็นไหมอ่าบ้านไม้เก่าไม้โบราณเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยนะฮะนี่กระจกสีเนี่ยนะฮะเห็นไหม อ่าตามร้านมีครับ แล้วตรงนี้ก็หน้าต่างเนี่ยบานอย่างใหญ่เลย จากตรงนี้นะครับขึ้นมาเนี่ยโอ้โหถือว่าบานใหญ่มากครับนี่เห็นไหมตรงนี้เป็นห้องโถง โอ้ยอมรับว่าหลังใหญ่มากครับ โอเค เรามาชมในส่วนของห้องนอน ห้องที่สาม สามจุดหนึ่งคูณหกจุดเก้าเมตร สามจุดหนึ่ง ครับมานี่ หกจุดเก้า เมตรจากตรงนี้นะครับไปทะลุอีกฝั่งหนึ่ง หกจุดเก้า เมตร นี่มาถึงตรงเนี้ย ปึ๊บดูไม้เลยครับยังสวยเลยเห็นไหม เนี่ย ผมไม่ชมด้านบนนะ ฝ้าเนี่ยจะเป็นไม้ทั้งหมดเลยไม้สักเนี่ยแหละครับ เห็นไหมแล้วดูเสาเดี๋ยวโอ้ยเสานี่ สูง อย่างบางท่านอมองหาเสาเนี่ยบางหลังเนี่ยคือเสามันเป็นเสาต่อนะแต่ที่เนี่ยเสาไม่ต่อนะครับเป็นไม้ท่อนเดียวเลย เนี่ยนะครับดูดิเนี่ย ขึ้นไปนู่นนะโอ้โหยอมรับว่า สูงมากครับ เห็นไหมแล้วไอ้หน้าต่างเนี่ยรอบทิศทางเลย ลมเข้าได้รอบทิศเลยแล้วก็ฝั่งนี้ มันก็จะเป็นประปาหมู่บ้านเนี่ยเห็นไหม นี่มีเพื่อนบ้านนะครับเห็นไหม โอ้โหเนื้อที่ยังเหลือๆครับ ย้ำเนื้อที่อีกครั้งหนึ่งนะเนื้อที่สองร้อยสี่สิบสี่ตารางวา อ่าเป็นโฉนดคุดแดงเนี่ยนะครับ อ่าเจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่จุดห้า ล้านนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่สี่ สามจุดหนึ่งคูณสามจุดเจ็ด เมตร สามจุดหนึ่ง อ่าจากนั้นมานี่นะ สามจุดหนึ่ง สามจุดเจ็ด จากฝั่งนี้ มาชนฝั่งนี้นะครับ สามจุดเจ็ด ไม้สวยๆไม้ไม่ผุครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะไม้ไม่ผุ ความสูงสามเมตรแปดสิบนะจากพื้นเนี่ยนะครับขึ้นด้านบนเนี่ยสามเมตรแปดสิบ เนี่ยดูไม้ดิครับเห็นไหมสวยไหม โหสำหรับท่านที่มองหาไม้เก่าไม้โบราณเนี่ยต้องการจะอนุรักษ์ไว้เนี่ยหรือเออมีความสนใจ อ่ะก็เรียนเชิญเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์เดิมศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่อ่าทีนี้พอเดินมาตรงนี้เป็นประตูตรงนี้นะครับ พอเดินเข้ามาผมคิดว่าทางด้านนี้น่าจะเป็นในส่วนของห้องรับประทานอาหาร ฝั่งนี้นะครับ อ่ามีหน้าต่างอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลูกกรงเนี่ยนะฮะลมเข้าได้ทั่วทิศเลย เพราะว่าถัดจากตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องครัว นี่ห้องครัวฝั่งนี้ ในส่วนของห้องครัว สามจุดหนึ่ง คูณ สามจุดห้า เมตร นี่ห้องครัว นี่ก็จะประมาณนี้ สามจุดหนึ่ง มานี่ครับ สามจุดห้า จากฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้ครับ สามจุดห้า เมตร ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่วางเตาตรงนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นที่วางเตาเวลาทำอาหารอ่ามันก็ ระบายพวกไอพวกกลิ่นเนี่ยออกไปทางนู้นเลย ตรงนี้น่าจะเป็นที่วางในส่วนของเครื่องปรุง เนี่ยนะครับไม้ก็แผ่นอย่างใหญ่เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยดูดิ โอ้โหสุดยอดไหม ปึ๊บนี่ ทีนี้พอเดินออกมาในส่วนของห้องครัว ขวามือฝั่งนี้ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำ สามจุดหนึ่ง คูณ สองจุดสาม เมตร สามจุดหนึ่ง จากฝั่งนู้นมานี่ฮะ สามจุดหนึ่ง สองจุดห้า จากฝั่งนี้มานี่ฮะ สองจุดห้า เมตร เนี่ยก็มีชักโครกเห็นไหม อ่าตรงนี้ก็ด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นสมาร์ทบอร์ดตรงนี้นะครับ นี่บ้านปิดไว้นะเจ้าของเขาเอออยู่เชียงใหม่ไม่มีเวลาดูแลนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นระเบียงเอาไว้นั่งตรงนี้นะฮะ นี่ เห็นไหม แล้วเออผมแจ้งว่าที่เป็นกระเบื้องดินขอเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะดินขอ เนี่ยมันจะมีที่เกี่ยว เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วนี่มันเป็นไม้อย่างงี้ใช่ไหมเขาจะวางอย่างเงี้ยแล้วเกี่ยวกันไปเนี่ยนะอันเนี้ยกระเบื้องดินขอคือไม่มีตะปูนะ เนี่ยมันจะเกี่ยวกันไปอย่างเงี้ยแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นอย่างเงี้ยครับเห็นไหม นี่ เนี่ยเป็นไม้เป็นเอ่อไม้ระแนงนี่แหละครับแล้วก็เกี่ยวไปอย่างเงี้ยเนี่ย อ่าลักษณะเนี้ยครับบ้านโบราณเห็นไหม โอ้โห สวยสดงดงาม เห็นไหมโอ้โหตรงนี้จะเป็น อ่า ทางขึ้นลงในส่วนของห้องครัว เอาเราเดินลงไปหน่อยก็ได้ครับนี่ เนี่ยดูดิ โอ้โห สุดคลาสสิก นี่ดูบ้านปึ๊บ โอ้หลังใหญ่ <laughs> ยอมรับว่าใหญ่มากเลยแล้วอากาศเย็นครับเย็นมากๆเลยผมยืนอยู่ตรงเนี้ยเออเกือบเที่ยงแล้วผมยังมีความรู้สึกอากาศมันเย็นมากอันนี้ด้านล่างนะครับเห็นไหม โอ้โห เป็นไงครับสำหรับเพื่อนพี่ๆที่กำลังมองหาเนี่ยโหเรียนเชิญเลยเบอร์โทรเบอร์เดิม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ พิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลทุ่งปีอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับผมเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ สี่จุดห้า ล้านนะครับเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสี่ ตารางวาเนี่ยนะฮะเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงครับผม เสานี่แจ้งแล้วนะครับเสานี่ทั้งหมดสามสิบเจ็ดต้นนะครับ อ่าแล้วเสาเนี่ยสูงขึ้นไปเนี่ยคือไม่ได้ต่อเลยทะลุขึ้นไปด้านบนเลย นี่โอเคนะครับผม นี่ไปก่อนนะครับ ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวผมไปยืน หน้าบ้าน ให้ชมในส่วนของหน้าบ้าน ยอมรับว่าสวยและคลาสสิกมากแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านใหญ่เลยไม่เปี่ยวนะครับ นี่ให้ชมความสวยงามอีกครั้งหนึ่งก่อนปิดคลิป นี่ครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ไปนะครับ